สวรรค์ของคนรักตับ รักตับต้อง อีกดูไปนี่เลยอะ คือแบบ แล้วมันละมุนในปาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรานะคะอยู่กันที่ซอยสุกรหนึ่งค่ะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าซอยตอกโรงหมูนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินทั้งหมด แปด ร้านด้วยกันจะมีร้านไหนบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านแรกแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าข้าวขาหมูมันอยู่ในกระทะค่ะ ร้านนี้เราต้องมาเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเปิดหกโมงถึงเก้าโมงเท่านั้นค่ะ ส่วนเมนูที่เราสั่งมานะคะ คือข้าวขาหมูค่ะ แล้วก็มีคากิแล้วก็คาจักค่ะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
หนังจะนุ่มแล้วก็เนื้อมันจะแน่นๆหน่อยค่ะรสชาติจะนัวๆ มากส่วนเมนูต่อไปนะคะ เป็น คาจักคาจักคือส่วนของ อีบหมูอ่ะ ตรงเนี้ยไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวลองชิมครั้งแรก คือมันนุ่มละลายในปากแล้วก็ไม่เค็มเกินไปค่ะ
ร้านที่สองที่เราจะมากินนะคะ เดินมาสามก้าวจากร้านเมื่อกี้แบบนิดเดียวเองค่ะ ชื่อร้านว่าพิชัยไก่ตอนนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ เป็นไก่ไทยค่ะ ในราคา ห้าสิบบาท แล้วก็ไก่ตอนค่ะ ราคา สี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติสองจานแตกต่างกันยังไง
ไม่ได้มีความเหนียวแต่มีความเด้งๆกว่า เนื้อมันจะแบบ กรึบๆปะอืมอืมอืมกรึบๆอันนี้เป็นไก่ตอด
อืม
อืมอันนี้มีความแบบนุ่มๆ อันนี้ก็ ก็เหมือนร้านข้าวมันไก่ ไม่
ชอบไหนมากกว่า
ถ้าเป็น texture อันใหม่ๆอ่ะน่าจะชอบอันนี้มากกว่าเพราะอันนี้มันเด้งๆกว่าดูแบบดูสนุกกว่า เป็นซุปเขาเรียกว่าอะไรมะนาวดองใช่ไหมทุกคน แล้วก็ มีความเปรี้ยวอ่อนๆ แต่ว่าคิดว่าชอบน้ำจิ้มที่รู้สึกว่าแบบรสแซ่บดี แล้วแบบไม่ยังไม่ได้ปรุงไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็แบบรู้สึกว่ากินเข้ากับข้าวมันไก่ดีค่ะใครที่ชอบข้าวมันไก่นะคะ ก็อย่าลืมมากินนะคะและพิชัยไก่ตอนที่ ตอกโรงหมูซอยหนึ่ง ลองมากินดู
ที่ต่อไปเรากำลังจะไปร้านไหนกันอะ
ร้านสีมรกตค่ะข้าวหมูแดง
อ้า ข้าวหมูแดง ได้มาแล้วจ้า ข้าวหมูแดงสีมรกต
ใช่ค่ะทุกคน อันนี้คือแบบน้ำฉ่ำๆเลยนะ เรามาลองชิมกันดีกว่า
เดี๋ยวดีกว่าเด้อ คือแบบ เหมือนแล้วมันละมุนในปากแล้วมันก็ผสมปนเปกันในปากของแม่ เมื่อกี้ชิมหมูกรอบไปหนูขอลองชิมหมูแดงก่อนได้ไหม เนื้อหอมมากเลยอ่ะ
หอมมากหมูกรอบมากแล้วก็น้ำมันจะมีความเค็มๆแบบว่าเค็มก็เล่มหวานนิดๆ
หมูแดงนี่ย่างเตาถ่านไหมคะ
มันจะมี มันจะมีแบบความหอมเตาถ่าน ดูดูจ้าฉันจะชิมโชว์ อืม ละมุน
ถ้าอยากลองมาลองชิมก็มาลองชิมได้ร้านนี้เปิดมานานมากแบบเขาบอกเจ็ดสิบกว่าปีแล้วชื่อร้านว่า สีมรกตหรือว่าข้าวหมูแดงสีมรกตในแอป Retty ของเราก็คือแบบรีวิวเยอะมากบอกเลยว่าที่แอปเราไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรากินร้านข้าวหมูแดงเสร็จแล้ว เราก็จะเดินไปร้านข้างๆ ไปร้านที่สี่นะคะ ชื่อร้านว่าชองกี่ค่ะ เป็นร้านหมูสะเต๊ะตับสะเต๊ะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เดินไปร้านข้างๆเองค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะ เราสั่งเป็นหมูสะเต๊ะตับสะเต๊ะแล้ว ก็ขนมปังค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะหมูสะเต๊ะที่นี่คือแบบว่าชิ้นแบบหนามาก จิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดูสีแซ่บเวอร์
อืมอ๋อ อืม รสชาติเขาไม่เหมือนใครเลยอะเพราะเข้ากับอากาศแล้วแบบเข้ากันมากๆเลยแบบสามอันนี้คือเข้ากันมาก มีตับสเต๊ะด้วยค่ะ ก็คือ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตับสเต๊ะก็ดีเหมือนกัน ตับคือแบบชิ้นหนา สวรรค์ของคนรักตับ ตับตับตับ ย่างออกมาไม่กระด้าง ขนมปัง อันนี้ก็คือแบบว่าทีเด็ดอยู่นะขนมปังแล้วก็จิ้มน้ำสเต๊ะเนี่ย น้ำสเต๊ะเขาแบบมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ข้นๆเหมือนที่เราเคยกินอ่ะอันนี้มันจะแบบมีความใสนิดนึงแต่ว่าแบบมีความแบบเห็นแบบพริกๆแบบมีความแต่มันก็ไม่ได้เผ็ดนะ กรอบนอกนุ่มในร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ ของซอยตรอกโรงหมูนะคะ เดินเข้ามาเกือบสุดซอยแล้วค่ะจากหน้าปากซอย
มาต่อกันที่ร้านที่ห้านะคะ ชื่อร้านว่าแดงราชาหอยทอดค่ะ อยู่ตรงปากซอยสุกรหนึ่งเลย เข้ามาปุ๊บเจอเลย วันนี้เราสั่งเป็นหอยทอดนะคะ แล้วก็เป็นออส่วนค่ะ ออส่วนหอยนางรมเนาะ เรามาชิมหอยทอดกันก่อนเลยว่า แบบแค่เห็นก็รู้สึกว่ากรอบมากๆแล้ว
ทุกคนมันยืดแบบ ตกร้อนอ่ะ อืม กรอบมากแม่ ดูหอยดิตัวเบอร์เอเลยอ่ะ หอยใหญ่มากอร่อยอ่ะ มาต่อกันที่ออกส่วน ออกส่วนแล้วมันก็จะแบบนิ่มๆหน่อยแต่เป็นออส่วนหอยนางรม มาก อร่อยอ่ะ ใครชอบ หอยนางรมก็คือ รักตายใครที่ชอบ หอยทอดพวกออส่วนอะไรพวกเนี้ยก็ลองมาชิมกันได้นะคะที่ ซอยสุกรหนึ่ง
แดงราชาหอยทอดค่ะ ร้านที่หกนะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Scoop ค่ะ เป็นร้านไอศครีมโฮมเมดค่ะ มีรสชาติทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่ารสชาติเลยนะคะ หมุนเวียนกันไปค่ะ วันนี้เราจะกินรสอะไรต้องตามไปดูกันนะคะ ได้มาแล้วนะคะสองรสค่ะ เราสั่งเป็นรสป๊อปคอร์นชีสกับฮอกไกโด milk นะคะ เราก็มาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ต้องไปชิมข้างนอกเพราะว่าร้านตอนนี้ยังไม่เปิดให้นั่งค่ะ ไป รสแรกที่เราจะชิมนะคะ คือรส ป๊อปคอร์นชีส
มีความแบบ ข้าวโพดแล้วก็มีชีสแบบ ชีสแบบไม่ชีสแบบเน้นๆชีสแบบเป็นชิ้นๆชีสแบบ เป็นแบบก้อนๆเลยอะ
ฮอกไกโด milk นะคะ ก็คือนมฮอกไกโดนมสด
ละมุนละมุนเป็นนมกลิ่นนมที่มันละมุนละมุนไม่ได้เป็นแบบนมที่หวานจัดคือแบบทุกรสที่กินมาก็คือเป็นแบบหวานกำลังดีหมดเลย ใครที่ชอบกินไอศครีม homemade ก็อย่าลืมแวะที่ร้านสกู๊ปด้วยนะคะ ในซอยตอกโรงหมูหนึ่ง
ร้านต่อไปที่พวกเราจะพาทุกคนมากินนะคะ คือร้านซุกี้ตอกโรงหมูค่ะ เป็นซุกี้เตาถ่านนะคะ เดินออกมาจากซอยตอกโรงหมูแล้วก็ อยู่ข้างๆกับเซเว่นนะคะ อยู่ตรงข้ามนี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อาหารก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งเป็น ซุกี้แห้งรวมค่ะ แล้วก็เป็นซุกี้หมูน้ำนะคะ โดยร้านนี้นะคะ เราก็ตามมาจากพี่ๆในแอปพลิเคชัน Retty ของเรานั่นเอง จุดเด่นของร้านนี้ก็คือใช้เตาถ่านในการผัดจานต่อจานนะคะ เรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง
หอมกลิ่นกระทะไหม้อืมผักกรอบค่ะ แล้วก็เส้นก็หนึบๆค่ะ ดีมาก
ส่วนเมนูต่อไปนะคะ เป็น สุกี้น้ำหมู
หมูเป็นแบบหมูหมักอะทุกคนหมูหมักที่แบบมันจะนุ่มๆอะ แต่ว่าบอกเลยว่าหมูดีมากหมูเป็นแบบหมูนุ่มอะหมูหมักมาแล้ว ก็คือรู้เลยว่าแบบใส่ใจทุกรายละเอียด
น้ำจิ้มเป็นแนวน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้แต่ก็มีรสชาติที่เผ็ด มีความเผ็ดแต่แบบ กินแล้วแบบเข้ากันอะผสมแล้วลงตัวมาก ต้องลองมาชิมนะคะทุกคนอยู่ที่ตอกโรงหมูซอยหนึ่งนะคะ ได้แล้วนะคะกุ้ยช่ายร้านดังนะคะ เป็นร้านสุดท้ายร้านที่แปดของเราในวันนี้ค่ะ คนต่อแถวยาวมากนะคะ ชื่อร้านว่ากุ้ยช่ายนายฮีนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้ไส้มันแก้วทอดนะคะ อันนี้ไส้ผักค่ะ แล้วก็อันนี้ไส้เผือกค่ะ
อืมแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ ไส้เขาจะไม่เยอะไม่น้อยเกินแบบไส้กำลังพอดีพอดีกับแป้งข้างนอก อืม รสชาติผักดีค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มก็แบบไม่เผ็ดจนเกินไป แล้วกินได้เรื่อยๆเลยอ่ะอืมแล้วยิ่งกินร้อนๆก็คือดีมากเลยอ่ะ ไส้เผือก ใครชอบกินเผือกยกมือขึ้น ตรงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยสวยหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราแบบยืนกินหน้าร้านเขาเลยอ่ะ อืม อืม ไส้เผือกก็ดี ไส้เผือกมันจะแบบว่าหวานๆหน่อยกลางทัดทายเผือก
ร้านกุ้ยช่ายนายทีนะคะ จะมาขายตอนประมาณบ่ายโมงตรงนะคะ หน้าปากซอยสุกรหนึ่งเลยนะคะกุ้ยช่ายทอดเขาจะทอดออเดอร์ต่อออเดอร์นะคะ ไม่ทอดทิ้งไว้รับรองว่ากรอบและร้อนอร่อยแน่นอน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการตะลุยกินอันแสนยาวนานของเรา เราไปกินกันมาตั้งแปดร้านด้วยกันค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วค่ะ โดยแปดร้านนี้นะคะ มาจากรีวิวพี่ๆในแอปพลิเคชัน Retty ของเรานั่นเอง ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปกินที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ย่านไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ